เคสวัสดีค่ะมาต่อ EP นี้
ให้แล้วนะคะ
แล้ว มาต่อ EP ต่อไปให้แล้ว
ต่อไปก็จะตาเพื่อนก็นี้คือพินนะคะ ต่อไปตาพินนะคะจะ
ชื่อเล่นชื่อพินชื่อจริงรัสิกันคือหน้าช่องเลยอันนี้ชื่อข้าวฟ่างหรือจะเรียกติ้งก็ได้นะคะ
จุฬาลักษณ์อ้นมา
ชื่อจริงชื่อจุฬาลักษณ์มันมานี่คือนักเก็ตนะคะ
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนชอบเรียกว่าจุฬาลักษณ์ก้นหมา
ใช่แล้วแต่จริงๆอ่ะเพื่อนคนเนี้ยที่อันเนี้ยอยู่อ่ะเนี่ยนะ
แอบชอบไข่ตุ๋น
ใช่แล้วถ้าใครตุนมาดูคลิปนี้ฝากด้วยนะคะ
ฝากบอกว่ารักนะ
เย็ด เหี้ย
อุ๊ยเอ้ย
เธอเก็บตรงนี้ก่อน ช่วยกันเก็บก่อนนะเก็
ชี ปันชีปันชีถูกันช่วยกันถูไงแบบเออถูอะ
เดี๋ยวเราลองแบบนี้
นะเก็ถอยหน่อย
เราไม่รู้ว่าเราลืมสูตรแล้วอะ
ติ้งระวังอย่าใส่แป้งไปเยอะๆนะเพราะว่าอาจจะแข็ง
เธอก็ใส่ไปมั่วๆเหรอ โอ้ยเอามาให้คนดูเห็นหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
นี่
มันแข็งแล้วอะ
มานี่มา อันนี้ฉันคอย support อันนี้ฉันก็ต้องคอย support คืออะไรวะเนี่ย
ไม่ ไม่อุ้ยมันเริ่มได้แล้ว
ได้แล้ว
ต่อไป ต่อไปตาพินบ้างนะคะราชการทำทานะคะ
ไอ้ติ้งได้แล้ว
อุ้ยเย็นมาก
วิพินต่อไปตาเฮ้ยเราขอเป็นคนที่สามได้ไหมอะ
โอ้ my god เรา
ไอ้เธอก็
สองคนนี้เป็น
คนแรก
เราขอเป็นคนที่สามเพราะคนสุดท้ายเลย
โอเคมาทำสลามสูตรของเราต่อกันอุ้ยเหมือนเป็นไม้เลย
<laughs>
โอเคกาวนี่เนาะ
นั่นตลกดีนะ ก็จะหมดยัง
พิน
กาวใกล้จะหมดแล้วเพิ่งซื้อได้
พินถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วมาถ่ายรูปคู่แล้วเธอส่งมาให้เรานะ
ได้
จะบอกว่า เราขอสาบานจะเป็นเพื่อนกัน
ตลอดไป
แต่ไป
อาจจะชอบทะเลาะกัน
โอเคอาจจะมีต่อ EP ต่อไปเหมือนเดิมของดิ้งเป็นสีอะไรเนื้อดีป่ะเขาจำหน่อย
เป็น สีเทา
อุ้ยเนื้อดีอ่ะ นี่ <laughs> ทุกคนนี่นะ
เฮ้ยมันตลกจริงนะ
แป๊บนึงนะ ตามหน่อย
พิน
อุ้ย
วิ
เฮ้ยโฟมคุณอาเก้ เธอทำอะไรเนี่ย
เราไม่ค่อยชอบใส่โฟมเท่าไหร่
ทำไมหรอ
ไหนอะของเราอยู่ไหนอะ อีกอัน
นี่
นี่ของเราอันนี้ของใคร นี่ของอีติ้ง นี่ของอันนี้ของใคร
อยู่
ทุกคนมีต่อ EP ต่อไปด้วยนะอย่าลืมไปดูด้วยขอสูตรมาได้เหมือน
ไปดู TikTok พี่ไข่ตุ๋นได้นะ
TikTok พี่ไข่ตุ๋นชื่อว่าไข่ตุ๋นนะคะถ้าใคร
ชื่อว่าไข่ตุ๋นนะคะถ้าเจอพ่อรูปหล่อคนไหนขึ้นมาให้จำไว้ว่าไข่ตุ๋นคือไข่ตุ๋นนะ
ไข่ตุ๋นคือระดับหนึ่ง ของโรงเรียนวัดลำเหยเป็นหนุ่มทรงตี
ของในโรง
โอเค จะจบคลิปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมีต่อ
เป็นหนุ่มตีนะคะไข่ตุ๋น
EP ด้วยนะคะบ๊ายบาย